ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน พิธีบวงสรวง
สวัสดีครับ
สักอย่างนะครับ กับชิงดังเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะวันนี้
เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผม
กันที่ จังหวัด
อ่าลำไปมาดครับ
จังหวัดบุรีรัมย์
บ้านยุ้ยลำอะไรมา ปื้อ
เราไปบ้านอำเภอใช่ไหม ตอนนี้แขกก็เริ่มเข้ามาในงานแล้วนะฮะ เป็นงานพิธีบวงสรวง นะครับคนนี้เป็นหมอน้อยนะครับ งานบวงสรวงอะไรสักอย่างนะฮะ นี่กำลังเซตอุปกรณ์กันอยู่นะครับผมเดี๋ยวมีพิธีจริงเราจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันฮะ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม พี่นนท์ครับมือซอครับ วันนี้ไม่ธรรมดากินแต่กาแฟอเมซอนนะครับ เช็ค อันนี้ น้าชวนครับ เดี๋ยวนี้ไปทำงานอะไรครับ
ส่งส่งของครับ
เจ้าของ โอเคครับ
องค์แม่ย่าศรีประทุมมา ครับเชิญนั่งครับ เทไทย เออเออเออ เออ คุณพระอากาศพระอักษรพระอักขระคุณนิสวาทคุณอัศวาทคุณปัสสวาทคุณณดวงแก้วทั้งสามประการศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณพระปัญญาญาณพระโสดาพระสกทาคาพระอนาคาพระอรหันตามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งรวมเป็นเก้าเข้าด้วยกันเรียกว่าพญานาคราชปู่ศรีสุโธนาคราชแม่ย่าศรีประทุมมาพร้อมด้วยสายยานเผ่าพันธุ์แห่งพญานาคีนาคาทุกเหล่าชั้นองค์เทพเทวาทุกทุกองค์ทุกทุกชั้นด้วยเถิด ละขอ วันทา น้อม พระจอมธรรมอลัง คา กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กา
โอ้ยน้อ ขอบารมีธรรม ให้นำส่งดอกน้ำชัย
โปเสสุโธ มยาสีประทุมมา ลูกขอไหว้ สา พระบารมี ปูเสสุโธ มยาสี ประทุมมา ลูกน้อง วันทา บารมี เสียงร้องต้องตรึมอีสานใต้ ไอ้ดำเนบุรีรัมย์เน น้องอันเน ชุลี